สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำกางเกงกระโปรงจากผ้าถุงกันนะคะ อันนี้คือผ้าถุงขนาด 2 เมตรนะคะ อันนี้เราจะมาตัดแยกชิ้นกันเลยค่ะ ตัวกางเกงจะตัดผ้ายาว 34 นิ้วนะคะ ส่วนความกว้างก็คือ 35.5 นิ้วค่ะ ส่วนที่ตัดออกนี้จะไว้ทำขอบเอวค่ะ ส่วนนี้ก็คือจะเป็นตัวของกางเกงนะคะ ประกบผ้าด้านถูกวาดมาร์กด้านที่ผิดค่ะ ผ้าของเราจะต้องประกบกันนะคะ เราจะวัดจากขอบบนลงไป 9 นิ้วค่ะ เพื่อที่จะวาดเป้ากางเกงหน้าหลังนะคะ จะวาดเป้าด้านหลังกันก่อนเลยค่ะ วัดเข้าไป 4 นิ้วนะคะ ทั้งข้างบนข้างล่างค่ะ แล้วก็ขีดเส้นตั้งฉากค่ะ วัดจากมุมฉากขึ้นไป 4 นิ้วนะคะ เพื่อที่ว่าจะโค้งเป็นเป้าด้านหลังค่ะ นี่ค่ะจะเริ่มโค้งจากตรงจุดที่เราวัดตั้งฉากขึ้นมา 4 นิ้วนะคะ ฝั่งนี้ก็จะวัด 2 นิ้วครึ่งค่ะ ขีดเส้นตั้งฉากวัดขึ้นมา 2 นิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็โค้งเป้าด้านหน้าค่ะ จะตัดชิดเส้นเลยนะคะ อันนี้ป้าเจนเผื่อเย็บมาในตัวแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะพับทบครึ่งเลยค่ะ ชิ้นหน้าชิ้นหลังเราจะไม่เท่ากันนะคะถ้าดูจากตรงนี้ เพราะว่าเป้าหน้าเป้าหลังเราตัดไม่เท่ากันค่ะ นี่ค่ะพอเราพับทบครึ่งอย่างนี้เสร็จแล้วเราก็จะพับทบไปอีกค่ะ พับทบเพื่อจะให้ตรงส่วนนี้เป็นจุดกึ่งกลางนะคะ ตรงส่วนนี้เราจะเย็บจีบทวิตค่ะ นี่ค่ะก็ขีดมาร์กไว้เลยค่ะ ทั้งชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ วัดออกจากจุดกึ่งกลางไปข้างละ2นิ้วค่ะ วัดความลึกลงไป1นิ้วนะคะแล้วเราก็จะขีดเส้นไว้ค่ะ เวลา ไปเย็บจีบทวิตจะได้เย็บได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะวาดเช่นเดียวกันทั้ง4ส่วนเลยค่ะ นี้เราก็จะนำไปเย็บจีบทวิตค่ะแล้วก็เย็บเป้าด้านหน้าด้านหลังนะคะ พับตรงเส้นกึ่งกลางมานะคะแล้วเราก็จะเย็บตามเส้นที่เราวัดออกมา2นิ้วค่ะวัด เย็บลึกลงไป1นิ้วนะคะ ต่อไปเราก็จะพับจีบทวิตของเรานะคะ นี่ค่ะตรงเส้นกึ่งกลางที่เราขีดไว้ก็ให้ตรงกับเส้นที่เราเย็บนะคะ แล้วก็จะเย็บล็อกไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราไปเย็บขั้นตอนต่อไปจะได้ง่ายนะคะ จะได้จีบทวิตแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเย็บเป้ากางเกงค่ะ อีกชิ้นหนึ่งป้าเจนก็เย็บไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะประกบ2ชิ้นเข้าหากันเพื่อที่จะเย็บเป้าด้านหน้าด้านหลังค่ะ ป้าเจนจะบวกเผื่อเย็บไว้1นิ้วนะคะ ก็คือจะเย็บประมาณข้างละครึ่งนิ้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปรีดนะคะ เราจะรีดจีบทวิตของเราให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเราค่อยไปเย็บขาด้านในค่ะ ก็ไปเย็บขาด้านในมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนนี้ก็คือส่วนขอบของกางเกงนะคะ ขอบกางเกงนี้จะตัดออกเป็น2ชิ้นค่ะ จะแยกเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังนะคะ ขอบกางเกงนี้ก็จะเผื่อเย็บไว้1นิ้วเช่นกันค่ะ เพราะว่าเราจะเย็บข้างละครึ่งนิ้วนะคะ เราจะเย็บต่อข้างละครึ่งนิ้วค่ะ ความยาวของขอบกางเกงก็คือ 21 นิ้วนะคะ ส่วนความกว้าง 11 นิ้วใช้2ชิ้นค่ะ นี่ค่ะ ด้านข้างนี้ก็จะเผื่อ ต่อไว้ข้างละครึ่งนิ้วนะคะ ก็คือรวมแล้วก็คือ1นิ้วค่ะ นี่จะใช้ยางยืดเส้นใหญ่นะคะ ก็คือจะกว้าง1นิ้วกับ1กระเบียดค่ะ ส่วนความยาวจะตัดความยาว9นิ้วนะคะ ด้านหน้านี้เราจะไม่ได้ใส่ยางยืดนะคะ เราจะใส่เฉพาะยางยืดด้านหลังค่ะ เอวนี้จะตัดกว้าง 11 นิ้วค่ะ พับทบครึ่งก็จะได้ประมาณ 5 นิ้วครึ่งนะคะ ทีนี้เราก็จะเย็บช่องเพื่อที่จะใส่ยางยืดนะคะ ช่องใส่ยางยืดนี้เราจะเย็บให้ใหญ่กว่ายางยืดประมาณ1กระเบียดค่ะ ก็คือ ยางยืดของเรากว้าง1นิ้ว1กระเบียด เราก็จะเย็บเข้าไปประมาณเย็บให้ใหญ่ประมาณ1นิ้วครึ่งนะคะ ก็คือจะใหญ่กว่ายางยืดเล็กน้อยค่ะ เย็บเสร็จแล้วเราก็จะสอดยางยืดเข้าไปเลยค่ะ สอดยางยืดเข้าไปเราก็จะเย็บล็อก ตรงปลายนะคะ ตรงปลายยางยืด เย็บเส้นตรงกลางกันยางยืดของเราพลิกค่ะ นี่ค่ะ ดึงให้ตึงๆนะคะ ใช้มืออีกข้างดึงช่วยเวลาเย็บนะคะ เราก็จะได้ขอบเอวด้านหลังแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาต่อขอบเอวด้านหลังด้านหน้าเข้าด้วยกันค่ะ เราจะพับทบผ้าด้านที่ผิดโชว์ขึ้นนะคะ เราพับทบครึ่งเราจะสอดขอบเอวด้านหลังของเราเข้าไปตรงกลางนะคะ เย็บห่างริมเข้ามาครึ่งนิ้วนะคะ อีกข้างก็ต่อเช่นเดียวกันค่ะ ขอบเอวหน้าหลังเราก็ต่อกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะมาประกอบตัวกางเกงกับขอบเอวเข้าด้วยกันค่ะ ด้านที่มีลายป้าเจนจะให้เป็นด้านโชว์นะคะ ส่วนที่ไม่มีลายจะให้เป็นด้านในค่ะ ทีนี้เราก็จะหาจุดกึ่งกลางของขอบเอวด้านหน้าด้านหลังนะคะ ค่ะ จุดกึ่งกลางก็จะกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนนะคะ นี้เราก็จะเอาผ้าด้านที่ผิดขึ้นค่ะ กลับผ้าด้านที่ผิดออกมานะคะ ชิ้นด้านหลังจะอยู่ตรงกับยางยืดค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปเลยนะคะ เราก็จะจับกึ่งกลางของกางเกงกับขอบเอวให้ตรงกันค่ะ ก็คือตรงกึ่งกลางเป้านะคะ ด้านหน้าด้านหลังจับให้ตรงกันแล้วก็กัดเข็มหมุดไว้ค่ะ กลัดเข็มหมุดหน้าหลังแล้วเราก็จะไล่ออกด้านข้างนะคะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนแล้วเราก็จะนำไปเย็บโดยรอบค่ะ เย็บรอบแล้วเราก็จะนำไปโพ้งค่ะ นี่โพ้งเสร็จเรียบร้อยก็จะล้มตะเข็บนะคะ จะล้มตะเข็บขอบเอวของเราค่ะ ก็คือเราจะพับขอบเอวล้มตะเข็บมาทางฝั่งขอบเอวนะคะ นี่ค่ะ พับขึ้นมาทางฝั่งขอบเอวนะคะ เย็บล้มตะเข็บโดยรอบค่ะ เราล้มตะเข็บมาถึงตรงช่วงรอยต่อนะคะ ป้าเจนจะเริ่มล้มตะเข็บตรงรอยต่อค่ะ พอเราเย็บมาชนกันตรงรอยต่อนะคะ เราก็จะล้มตะเข็บด้านข้างที่เราต่อกันไว้เลยนะคะ ค่ะดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ เราก็จะเย็บโดยรอบขอบเอวด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ พอมาถึงตรงรอยต่อของเราเราก็จะล้มต่อลงไปนะคะ กางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยางยืดด้านหลังค่ะ กางเกงกระโปรงจีบทวิสยางยืดด้านหลังค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ